เอาละครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Saiko no Sutoka ในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่มีสาวแอบปลื้ม แต่ทว่าสาวน้อยคนนั้นไม่ใช่สาวธรรมดา เธอเป็นสาวยันเดเระ มาดูกันว่า ผมจะสามารถเอาตัวรอดจากน้องสโตเกอร์คนนี้ได้ไหม เริ่มต้นมาเราก็จะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราต้องหาทางออก นี่ เธออยู่ที่ไหนล่ะ <laughs> นั่น อ่า ซึ่งทางออกก็อยู่ตรงหน้าเรานะครับ เกมนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ต้อง <laughs> มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก ประตูมันล็อก เราต้องหารหัสผ่านนะครับ เพื่อ เพื่อออกจากที่นี่ อย่าซ่อนตัวเลย มาเล่นด้วยกันเถอะ <laughs> เอาล่ะ เราก็จะ มาผจญภัยในโลกแห่งนี้กันนะครับ ซึ่ง มาดูกันว่าในโรงเรียนแห่งนี้จะมีอะไรบ้าง มีห้องคอมพิวเตอร์นะครับที่เปิดรูปโป๊อยู่ ต้องมีใครสักคนแอบดูหนังโป๊ตอนกลางคืนเป็นแน่แท้ แต่ว่าเราจะไม่สนใจนะครับ นี่ไม่ใช่เวลาจะมาดูอะไรแบบนี้ นี่เป็นเวลาที่เราต้องเอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ อืม ในโรงเรียนตอนมืดนี้ก็ดูน่ากลัวพิลึกนะครับ บรรยากาศมันวังเวงมากๆเลย พร้อมกับสาวประกอบที่ไม่รู้ใครเป็นคนเปิด เฮ้ย ฉันรู้นะ รู้รู้อะไรเหรอครับ น้อง ฮะ คือเสียงมันแบบ surround ตลอดเวลาเลยโอ้ยจะตมาแล้ว น้องน้องน้องไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันตามมาใช่ไหมเนี่ยหนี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  น้องน้องตามมาไหมน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหนน้องไปแล้วน้องไม่รู้หรอกน้องไม่รู้หรอก ลงไปแอบในห้องน้ำก่อนแล้วกันนะครับจังหวะนี้เปิดเปิดไว้ไว้ ไว้ อย่า น้องไม่เอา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  อย่า เอาเอากดก่อน อะไรกันครับเนี่ยทำไมไม่คุยกันดีๆมาแทงกันเลยเหรอแล้ว คือไม่มีใครสอนน้องเลยว่าควรจะปฏิบัติกับรุ่นพี่ดีๆน่ะไม่ควรจะมาแทงกันตั้งแต่ยังไม่ทันได้รู้จักกันนะน้องรู้ไหม โอ้มีทางออกตรงนี้ด้วยนะครับต้องเป็นทางหลอกเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ทางหลอก <laughs> เฮ้ยไปไปไปทางทางหลอกจริง หลอกให้รักและตายใจและจากไปอย่างไรเยื่อใยเราจะแอบในห้องน้ำแบบแนบเนียนเรานี่ต้อง รู้นะจ๊ะรู้อะไรครับไม่รู้หรอกน้องไม่รู้หรอกมีห้องน้ำชายน้องเข้ามาไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ผม ผมอยากเล่นเล่นเกมนี้แล้วอะ
A few moments later.
เอารู้ดีรู้รู้ดีอีกขี้อยู่พี่ขี้อยู่แป๊บแป๊บพี่พี่พี่อยู่ไม่ได้ไม่ บอกยังขี้อยู่ไงไม่ได้น้องขอพี่เข้าห้องน้ำก่อนพี่พี่พี่รู้ว่าน้องรักพี่แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอเวลานอกขอ <laughs> ไม่ไม่เอา ไม่เอาปิดปิดสิบอกให้ปิดก็ปิดไงน้องน้องไม่มีมารยาทแต่น้องเป็น <laughs> ไม่เอา พี่จะขี้
Six hours later.
เจอตัวแล้ว <laughs> น่ากลัวที่สุดน่ากลัวที่สุด โอ้โหทางเดินยาวไม่อยากเข้าไปแล้วอ่ะ โอ้นี่ก็ยาวโอ้โห อันนี้ meeting room นะครับห้องที่เราจะพบ พบ พบพบกัน เฮ้ยฉันรู้นะว่าเธออยู่นี่รู้นะรู้จริงรู้จริงรู้รู้จริงปิดปิด ไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก <laughs> อย่าอย่าปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะปล่อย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 น้องน้องเราอยู่เหนือไปปิดปิดหนีไปข้างล่างแล้วไม่รู้แล้วปปปปสับตีแตกมาเจ้าอารอดรอดเรายังไม่ตายครับเราเหลือหัวใจอยู่สามสิบเราเราได้เราทำได้แล้วปิดล็อกวัดจับวัดวัด the fuck ก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเข้าห้องน้ำ โอเคมันโหดเกิน คุณต้อง ต้องขอบอกว่าเกมนี้น่ากลัวนะครับ คือผมไม่คิดว่าผมจะเล่นผ่านนะฮะ คือตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เจออะไรเลยเนี่ยนะ ห้อง ซี สาม ห้องอะไรครับเนี่ย ปิดไฟก่อนเลยอ่ะปึ๊บ อุ๊ย <laughs> กระพริบเล่นทำไมอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ได้กุญแจมากุญแจห้อง ซี สอง ห้องข้างๆเหรอ เฮ้ย มีใครอยู่เปล่าอ่ะ ไม่มีนะ เฮ้ย unlock ได้ unlock แล้วก็ปิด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 ไฟด้วย นี่เนียน เนียนสุดๆ เนียนสุดๆ รอบนี้อนาคตสดใส บอกเลย เราซ่อนในล็อกเกอร์ได้เหรอ โอ้เหมือนจะซ่อนได้นะครับ แต่ว่าต้อง <laughs> ต้องซ่อนแล้วปิดเปิดปิดเอง โอ้โคตรเหมือนจริง มีไว้ซ่อนอย่างเดียวเหรอเนี่ย ห้องนี้ เหมือนจะใช่นะครับ เหมือนจะมีอะไรเขียนอยู่ผมต้องเปิดไฟดูไหมเนี่ย อ๋อหนึ่งอ๋อมันมีรหัสให้ตัวหนึ่งคือเลขหนึ่งเหรอ แสดงว่าบางห้องจะมีรหัสให้ เอาล่ะ เราต้องไปหารหัสที่เหลือนะครับ เพื่อเอาตัวรอดจากที่นี่ ห้องนี้ล็อก อ๋อ ต้องมีรหัสอยู่แน่ๆเลยห้องที่ล็อกเนี่ย เฮ้ย วักกะตะไม่ผมไม่ไปทางเสียงแล้วกันนะ ไปที่อื่นดีกว่าอ๋ออุ้ยจ้าจ้าอุ้ยน้องน้องน้องยังอยู่ยังอยู่ ไปแล้วเหรออือหือยังหล่อฮอนไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าน้องไปยังไปยังอยู่ไหนวะเนี่ยอุ้ยแต่แต่แต่แย่แย่น้องมาน้องมาวิ่งวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆผมไม่มีทางไปไปไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าตามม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 าเฮ้ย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 ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์จ๋ารอด้วยปิดเจอแล้วเหรอเจอจริงเปล่าไม่เจอหรอกเมื่อกี้ผมผมเนียนเนียนวิวิรู้ได้ไงปิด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 ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่อย่างนี้เลยอย่างนั้นเลยไม่ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่หรอกไม่อยู่ปิดตีไม่ไม่ไม่เจอหรอกไม่บอกไม่อยู่ไงว้า
A few moments later.
เจอตัวเธอแล้วไม่เจอไม่ไม่จริงหรอกคิดไปเองน้องคิดไปเองจะจะมีใครเขามาอยู่ในล็อกเกอร์ตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มแบบนี้ไม่มีผีหรือเปล่ามันจะไม่
Two thousand years later.
ไม่ไม่เอาเฮ้ยเกมนี้เกมนี้ยอมแพ้ได้ไหมอ่ะมันน่ากลัวเกมนี้มันน่ากลัวเกินไปอ่ะ ว้า ไม่มีปิดปิดประตูปิดประตูปิดโอ้ปิดตัวเองออกมาสนุกสนานนะมัน อ้าว รอดเหรอ รอด <laughs> คิดว่าตัวเองเจ๋งอย่างนั้นเหรอฮะคิดว่าเจ๋งนักอย่างนั้นเหรอรอบนี้ไม่มีทางที่น้องจะชนะพี่ได้พี่ขอท้าออกมาเก่งจริงก็ออกมาเอามาแล้วใช่ไหมอืมจะมีการแอบมีการแอบเดี๋ยวเจอพลังเดี๋ยวเจอพลังที่แท้จริงนี่ พลังหยุดเวลา โอ โน สุโตกะ พาส เวิร์ด เอ๊ะ ทำไมไม่มีทำไมไม่มีโค้ดก็ได้โค้ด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  walk through สักอย่างต้องช่วยผมได้นี่เลย ด้วยพลังแห่ง walk through เฮ้ยไหน อะไรอะหกศูนย์ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้แต่ประเด็นคือ walk through นี่มันนั่งเดารหัสเหรอ ใช่เหรอ สองหนึ่งศูนย์เก้าก็มาเอ้ยได้ ไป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 อ้า ปล่อยปล่อยพี่ปล่อยนี่นี่นี่มียืนแต่ว่ายืน ไม่ไม่ยุ่งด้วยแล้วไหนทางออกอยู่ไหนทางออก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  มากดรหัสกันนะครับจังหวะนี้ต้องสองหนึ่ง ศูนย์เก้า ไปผิดเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวนะแล้วมันรหัสมันเปลี่ยนเหรอ อะไรครับเนี่ย <laughs> วอล์กวอล์กทูก็ช่วยไม่ได้เหรอ อ่าขอขอส่องก่อนนะฮะเรา เฮ้ย รหัสแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงด้วยอ่ะ อ่าว่าแต่ฉากจบเกมมีอะไรอ่ะดูก่อนว่าคุ้มจะ <laughs> ฉากจบเกมมีตัวอักษรขึ้นว่าคุณหนีรอดมาได้ แค่ แค่แค่นี้เหรอ แค่ โอ้แล้วผมต้องมาแบบทนหนีตายเพื่อเพื่อที่จะแบบเจอข้อความว่า คุณ หนีรอดมาได้ อ่า คุณรอดออกมาได้ และก็จบแค่นั้น <laughs> คิดว่าผมจะเล่นเพื่อตัวอักษรขึ้นว่าคุณผ่านแล้วอย่างนั้นเหรอ คำตอบคือไม่ เอาละครับก็เป็นว่าสำหรับ Saiko no Sutoka ในวันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนี่ผมอุตส่าห์ต่อสู้กับความกลัวเล่นมาถึงตอนนี้ได้เลยนะ เกมผีแล้วไม่กลัวมากลัวเกมสาวน้อย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย <laughs>